สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับติ๊กแล้วนะคะ เพื่อนๆจากที่ติ๊กหายหน้าหายตาไปก็น่าจะประมาณเจ็ดเดือนได้แล้วนะคะ ด้วย ติ๊กไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็เหนื่อยกับงานที่ติ๊กทำด้วยนะคะ เพื่อนๆติ๊กก็เลยไม่ได้อัดคลิปลงให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งลืมกันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ติ๊กแบบนี้ไปนานๆแล้วก็ไปยาวๆเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งลืมกันนะคะ อันนี้ติ๊กก็อยากมาเอ่อ ทักทายเพื่อนๆ แล้วก็ ติ๊กได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ด้วยนะคะ จากช่องติ๊กอยู่แบบง่ายๆสไตล์บ้านๆ เปลี่ยนมาเป็นช่อง TIK Channel นะคะ เพราะว่าชื่อเดิมมันยาวไปนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมันจำยากเนาะ ก็เปลี่ยนเป็นแบบสั้นๆดีกว่านะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็ มีเวลาหน่อยนะคะ ก่อนไปทำงาน <laughs> อันนี้ก็จะมานั่งนั่งจิบกาแฟนะคะเพื่อนๆ นั่งจิบกาแฟก่อนไปทำงานนะคะ แล้วก็ มีแตงโมมีผลไม้นะคะ ก็อยากจะมาทักทายเพื่อนๆด้วย มาคุยมาทักทายจากที่ติ๊กหายหน้าหายตาไปหลายเดือนนะคะ เพื่อนๆ เอ่ออย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ติ๊กยังคิดถึงเพื่อนๆ ที่ช่องเสมอนะคะ เพื่อนๆ ติ๊กยังไม่เคยลืมนะคะ เพียงแต่ว่าติ๊กไม่มีเวลาเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ ติ๊กก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง ตอบช้าตอบไวก็อย่าเพิ่งน้อยใจแล้วก็อย่าว่ากันนะคะ ถ้าติ๊กมีเวลาติ๊กก็จะเอ่อทยอยตอบไปนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ผ่านกฎแล้ว ติ๊กก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สู้ๆต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพื่อนๆ ไม่เคยลืมค่ะ เพื่อนทุกๆคนนะคะ ที่ช่องติ๊ก แล้วก็ขอให้เพื่อนๆ อย่าเพิ่งลืมกันด้วย <laughs> อย่าลืมติ๊กนะคะ เอาเป็นกำลังใจให้ติ๊ก เดี๋ยวนี้ติ๊กก็ ทำงานไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ทำทุกวันเลย เหนื่อยด้วยเนาะเพลียด้วย เอ่อ การที่เราจะมาอัดคลิป ทำคลิปมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเนาะเพื่อนๆ เราทำคลิป YouTube มันก็ต้องใช้เวลามีเวลาให้กับมันเนาะ <laughs> ถ้าเราเหนื่อยแล้วเราก็อยากพักผ่อนไม่อยากจะทำอะไรนะคะ นี่ก็เดี๋ยวก่อนไปทำงาน ก็อยากมาลงคลิปให้เพื่อนๆดู กลัวเพื่อนจะลืมติ๊กนะคะ อย่าเพิ่งลืมกัน อันนี้กาแฟก็เดี๋ยว ก่อนไปทำงานจิบกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็มีผลไม้ <laughs> จะได้มีแรงทำงานนะคะเพื่อนๆ <laughs> สู้ต่อไปค่ะ <laughs> ก็ เอ่อ ติ๊กจะอัดคลิป วันอาทิตย์นี้จะอัดอีกหนึ่งคลิปนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆรอติดตามคลิป ติ๊กนะคะวันวันอาทิตย์นี้เนาะที่จะถึงเนาะเดี๋ยวติ๊กจะอัดคลิปมาดูว่าติ๊กจะอัดคลิปทำอะไรนะคะเพื่อนๆคอยคอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาเอ่อ มาเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะเพื่อนๆนี้ติ๊กก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวติ๊กก็ต้องไปทำงานต่อเนี่ย กาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็ผลไม้ค่ะ คอมเมนต์ที่เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์ไว้ให้เลยนะคะเดี๋ยวติ๊กจะทยอยตอบเพื่อนๆนะคะตอบช้าตอบไวเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งน้อยใจติ๊กนะคะ ติ๊กก็จะทยอยตอบนะคะมีเวลาติ๊กทยอยตอบให้นะคะเพื่อนๆนะ ทุกๆคนละค่ะติ๊กจะตอบให้เนาะ ก็อย่าว่ากันนะคะถ้าตอบช้าติ๊กก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ติ๊กแบบนี้ไปยาวๆนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ